คุณบอลข้ามแบบนี้ให้ได้ดิ
ฝูงมะพร้าวฝูงมะพร้าว
ดูอยู่ตรงนั้นเนี่ย ให้ถึงตรงนี้นะเนี่ย ให้ถึงตรงนี้
ยังมีในเข่งอีก เดี๋ยว
กระโดดข้ามมาตรงนั้นเลยนะ มาหนูแล้ว
เฮ้ย มันกระเด็นออกมาวะ นี่
มาหนูแล้ว
เฮ้ยคาเลยอะ
เฮ้ย ข้างในนี้พลาสติก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ไปไหน
เตาย่างข้างบนเลยอะ
ขวดอะไรวะนะ
ขวดโอชิ
โออิชิอะ โน่นขวดอิชิตันโน่นเย็นๆอะ
ไออันไออีอันดื่มแล้ว
นี่ขวดโออิชิสีม่วงเนี่ย
ดูดิลูกใหญ่ยักษ์ของยังไม่ไหม้เลยอะ
อ๋อโออิชิสีม่วงไปแล้ว
ดูมาดู นี่อิชิตันอิชิตัน
ไหนอิชิตัน
นี่อย่าแบบ
โอ้
หอมไหม
แบนเลย
นี่ยาคูตันนี่ยาคู
เดี๋ยว
เฮ้ยมา
ตัน
นี่ตอนนี้เรายืนอยู่ใกล้มากๆเอาเฟี้ยงมาเลย
ไอ้มึงปาไม่โดนเหรอวะ ดูนะครับดูนะครับ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีไฟเนี่ย อ้าวดูขวดโออิชิเราเน่าแล้ว หัวบี้หัวแบน นู่นอีกขวดนึงเอามา ขออีกขวดนึงนะบอล เฮ้ย
ไปเลย
นี่ตรงนี้นะครับ โอ้โห
อุ้ยเอาสีสเปรย์ไหม
สเปรย์ต้องเดี๋ยวระเบิด
เอาแป๊บ
ลูกมะพร้าวค่อยๆดำ
เอาแป๊บมั่งแป๊บอะ
ร้อน โอ้ยแสบตา
โอ้ยโยนก็หล่นเลยมีดอกไม้หล่นมาจากฟ้าด้วย
ใครเอาดาบ
<laughs> เมาแล้ว
ใครเอาดาบมาชิเต้มั่ง
มาชิเต้ดูนะครับดาบ
อาบัตติเทอาบัตติเทเทนะอาบัตติอาบัตติเท
<laughs> อะไร กุยกุยกุยอ่ะ นี่เรามาทำถ่านกันนะครับ เรียนแบบไม้ครับ
เฮ้ย ดู โยนเชื่อแม่กิ่งไม้อันประมาณเนี้ยหัก โยนเชื่อแม่กิ่งไม้อันประมาณเนี้ยหักยากมากองเฟี้ยงไหวอ่ะปึกหักสองท่อนเลยอ่ะ หักโคตรยากอ่ะขนาดนี้หักโคตรยากอ่ะ
ยังเป็นไหม
นี่ นั่นมันโยนแล้ว
ไอ้นี่มันบ้า เฮ้ยดูขวดโออิชิเริ่มผอม
มันผอมแล้ว ขวดของเราได้
เฮ้ยนี่แดดของเราครับ นั่น
ทำท้ายใหม่ทำท้ายใหม่ทั้งคู่เลย
นี่6ครับเลข6ท้ายเลข6
ลงไปแล้ว
ใครอยากไปให้แม่นมากครับ แม่นตรงไหนวะ
แม่นมากอ่ะ
นั้นได้ก็จะให้เขารู้นั้น
ไม่เข้า
เอาได้
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้หา
โอ้โหมาเป็นลังเลยครับ
ใช้ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยนี่ไม้ เฮ้ยคาเลยไม้ เนี่ยเฮ้ยเล่นปลาเล่นปลา
เฮ้ย
ปลาให้เข้าปลาให้เข้า
เดี๋ยว
ไม่เข้าอ่ะไม่เข้า
นี่
เฮ้ยมีรูมี
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
เฮ้ย โอ้ยไฟปะทุเฮ้ยลองปลา
โอ้
ถือ
ไม่รู้เลย
เฮ้ยดู มานะครับมานะครับ
โอ้ยยิงทะลุ
โอ้ ย ธนูยักษ์เลย
นี่นะก้อนหินนะครับ
ยิง
เฟี้ยงอัดไปเลย
ปานะลูกนะอย่าปานะลูกค่อยๆ ปาไม่ได้ปาไม่ได้
เดี๋ยวปู่จะเอาไอ้นั่นมาใส่
นี่นะครับ
ปืน
นี่
อ๋อ
นี่นะครับ
นี่
ไหน
ไม่นี่
นี่วิบากใครอะ ว้า
เลย
เกือบลงคลอง
ลงของไอ้สวย
นี่คือดำหนังกระติก
นี่คือเจ้าของช่องของน้องบอลนะบอลนะเจ้าของบอล
เฮ้ยอย่าทำไม้ลงมา ไม้เหีย
เจ้าของช่องเขาแม่งโคตรเลยโคตร
นี่นะครับ
นี่คือบ่อ
ไม้ที่ เหล็กที่เกือบจะเป็นไม้แล้วนะครับ
เฮ้ยนี่เหล็กเหรอ
เออ โอ้ยกับหัว จะกลายเป็นไม้
เฮ้ยเหล็กนี่หว่า อ๋อ บ่อน้ำอันแสนสดชื่น
นี่คือต้นกล้วยนะครับ
ดูน้ำ ดูสีน้ำซะก่อนโอ้โห สดชื่นจังเลย
นี่คือต้นกล้วยนะครับ
กล้วยที่เน่าแล้ว
ปล่อยแม่งนะครับ
ดูสีของต้นกล้วยอุ้ยระเบิดระเบิดครับผม
นี่ครับท่านผู้ชม
เฮ้ยมา มันคือ
เฮ้ย
ท็อต
ให้กล้องดูกัน
มันคือท็อตของเราต่างหาก
นี่ครับ
มันคือท็อต
เดี๋ยวดูอันแรกนะครับ ไปแล้วนะครับ
อันสองอันสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประกายไฟแม่งสวย
สองครับ
เฮ้ยอองเดี๋ยวโดนน่ะไหม้แล้วน่ะไหม้พื้นแล้วน่ะ นี่เชื้อเพลิงชั้นดีเลยนี่ดูมีขุยขุยเนี่ย
นี่ครับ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 
ว้าขุยขุย ใบไม้ใบไม้ไม่เข้าหรอก อ๋อเข้า โอ้ย
นั่น
เสียงนี่แบบเดี๋ยวเราไปหาต้นกล้วยนี่คือสวนกล้วยของเรา
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่
ใครอยากดูปีศาจไฟบ้างปีศาจไฟมาแล้ว
โอ้ มันก็ไม่ได้หนักมากหรอก
นี่นะครับนี่นะครับ
ปีศาจไฟนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไออองไม่เล่นไฟ
โอ้ ย
ปีศาจไฟเดี๋ยวแก้วปีศาจไฟ
เมื่อกี้เราโยนต้นกล้วยใส่ ควันขึ้นไปนู่นแล้ว
โอ้ยเฮ้ยตบสีดำๆตบไว้
ตบเล่นเหรอ
โอ้ยร้อน
ตบเลยตบเลย เนี่ยขุยดำๆเนี่ย ยังกับแม่งไรจับผีเสื้อนี่คือน้ำมันแสนสดชื่นนะครับ
อยากโดดวะ
ดูสีน้ำซะก่อน
ตามจริงน้ำลึกประมาณนี้โอ้ตอนนี้ลดลงไปเยอะเลย ตอนนี้มีสายไฟได้ตายเรียบร้อยแล้วนอกจากไฟท่วมหัวมันเอง
ดูนะครับนี่คือรังมดที่สดๆใหม่ๆนะครับ
โอ้ยปีศาจไฟ
เฮ้ยครับท่านผู้ชมมีขวด
ปีศาจไฟกำลังจะโมโห
นี่นะครับมีขวดอยู่
ตอบิโดตอบิโด
นี่ขวดอันแรก
อ๋อ
ปีศาจไฟโมโหแล
นะครับ ขวดอัน้แรก
ว ฮะ
ขวดอันแรกนะครับ
กูบอกห้ามจุด
อันนี้ขวดอันแรก
เดี๋ยวมันโดนสายไฟ สายไฟอยู่เนี่ย
นี่ขวดอันที่สอง
มันโยงไปตรงนู้นโยงเข้าบ้าน
นี่ ขวดอันที่สองครับ
เดี๋ยวดูขวดมันจะเดี๋ยวขวดจะมันจะระเบิดดังฟิตเลยอ่ะ
อันที่สามนะครับ
อ้าวไม่ระเบิดบา
มันไม่ได้ปิดฝา
งอันก็จะระเบิด
อันที่สี่
มันไม่ได้ปิดฝา
ปิดฝาด้วยมีฝาก็มันจะได้ระเบิดดังฟิต หมดแล้วอ้าว
หมดแล้วเดี๋ยวไปหามาให้ใหม่มีเยอะ
ขวดดีไลท์นะขวดดีไลท์ดีไลท์ เฮ้ยขนุนนี่ว่ะ ระเบิดขนุนนี่ปะวะ ขนุนครับขนุนนี่คือก้อนหินครับ ขนุนเขาแข็งแรง กูเสียวผีขนุนมาตามฆ่ากูตอนกลางคืนมา
เฮ้ยกลัวผีขนุนเลยบอลอ่ะ
ผีมันก็น่ากลัวมันเนี่ยแหมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ปู่จะเอามาลดอ่ะ ปู่จะดับไฟอ่ะ เตะแดดกูกระเด็นเลยเนี่ยไอ้บอล เดะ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 
โชคดียังมีหน้ากากกันร้อน